我
แต่งกินตอนเช้าเนาะต้องได้แต่งสองคับเพราะว่าตอนสวยนี้เราบ่ได้กลับเฮือนน่ะเราต้องได้แต่งเพื่อ
你说你买那个，嗯，
เพื่อสิกินตอนสวยนี้แล้วก็มากินข้าวสามัคคีกัน
哎呀，还出门的。这几回来也那么，
<laughs> สบายดีสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
我把脚把下来路，我打起来的，又不
AKHA ZAMI หลังจากที่เราบ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อเติบเนาะทุกคนเนื่องจากว่าเราก็คาเวียกแดแล้วก็บ่สบายหน่อยนึงเนาะ
还干一些，好好好好好好。
ก็เลยว่า มื้อนี้คือเรามาสวนอ้อยเนาะทุกคนสวนอ้อยของเรา
把机械用，拿起来。
หลังจากที่เราบ่ได้มาสวนอ้อยอ่าก็โดนเติบประมาณหนึ่งเดือนไปๆนี่แหละเพราะว่า
你那咋不呢？
คาเวียกแล้วก็คาถ่ายคลิปอีหยัง
不去地来，你那比较慢的。哪来？
วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะแต่ว่ามื้อนี้คือโอกาสดีที่มาตัดอ้อยอยู่สวนเราก็เลยว่า
哎，那个还
เออ
还有
还有个没穷嘞？
มาตัด
来。
อ้อยช่วยอีแม่เนาะ <laughs> ทุกคน
那么那么接着把罗木啊弄。
ถือว่าบ่ฮู้บ่ฮู้ว่าสิตัดได้บ่
那你那边
โดนแล้วได้
还是咱们来的。
แล้วก็ตอนนี้คือ
我下次我约那我这个么么的。
อ่าฮอดประมาณ หกโมงแล้วทุกคนแล้วก็เราก็สิเกียมกันกินข้าวเพราะว่าอีแม่เขาเจ้ามาแต่เช้าๆประมาณสามโมงเช้านี่แหละ
没了也不那个。啊，不也没多了那就不得。不也没多。
แล้วก็ค่อยหาก็มาฮอดเพราะว่าผู้อ่ามาช้าหน่อยนึง
那了。
<laughs> แต่งกินค่ะแต่งกินอหย่างใดเด้อทุกคน
那你不要录你了呢？
แล้วก็มากันเป็น
还叫一
ขบวนการเลย ตุลี
还叫一着急。
โอ้ยเธอมาแอล
啊个，他那有有点在了。
สบายดีอะ สบายดีแอเลย
哎呀，那啥子？不叫，
สบายดีทุกคนอะ
我就来些没有，我记得我我还。
<laughs> มากันเลยคนเลยทุกคนเตี้ยแท้แท้
哦，还个那皮鞋有。
น้องมิลลี่ก็มาด้วย
啊，对对了。
มาหมดเลย
嗯，
<laughs>
还不来这个呢。
ตอนนี้คือเราสิพากันกินข้าวแล้วทุกคนนี่ เป็นครอบครัวของเราเลย
咱们长强，
ไป แล้วก็หลังจากกินข้าวแล้วเราก็ไปตัดอ้อยซวยยี่เบ
还没呢。我都去出个哦，我吃的这个哦。
เนาะ อาหารเช้าของเราก็จะมีประมาณ
人家嘞。
อันนี้คือคืออันนี้คือตำแจ่วแล้วก็อันนี้คือแกงผักกะหล่ำ
他包没个，俺没个，起码去家里站嘛。我去练你怎样嘞？
แล้วก็อันนี้คือขั่วมาซูเด้อทุกคน
那个没没。
กับเนื้อหมู
cái đó là cái của của.
แล้วก็อันนี้ ลาบสะอ่ะคือเยอะเสบียง
<laughs>
มือ
Eh, là của gì mà nó đó.
สาหมูเด้อทุกคนประมาณนี้ มีแต่หมูหมู
À, bút chỉ to là họจะbị rằng ai. Chị mà ra nhiều.
<laughs> ทิ้งมิลลี่
Bà mà ra nhiều.
มิลลี่มาสวนครั้งแรกเลยนี่
哎，
<laughs> เป็นลูกของน้องทรายเด้อน้องทรายลูกเอาเด้อทุกคน
那妈妈家还没有。那妈妈家那个没进去。
我说喊煮煮鸡鸡蛋，我拿来
แล้วก็นี่คือแม่ของเรา
我妈那个。
蒸来喂，
<laughs> น้องไผ่
鸡蛋蒸蒸来蒸蒸蒸来，
แล้วก็ตู้ลีกินข้าว
像我那个蒸蒸来喂喂最最好了。
โอเคเดี๋ยว เราสิพากันกินข้าวก่อนนะทุกคน
啊，我咋啥呢？
แล้วก็หลังจากที่กินข้าวแล้วเราก็
你咋怎样不？
สิไปตัดอ้อยซวยอีแม่แล้วก็เจอกันตอน
哎，这个这个。他东方进来。
เราเฮ็ดเวียกกันเนาะทุกคนก็สิประมาณนี้แหละกินข้าวแบบง่ายๆ
คือคือ
สบายๆ นี่ทุกคนเราได้ซื้อสตรอเบอรี่มาอยู่ตลาดเนาะซื้อไว้แต่มื้อวานแล้วแต่ว่าเรายังบ่ได้กินน่าจะ
我听我没上个路。
เน่าหมดแล้วบ่จัก ชุงใช่ปะ
啊，这边到了。
อันหนึ่งกับหนึ่งสิบพันกีบเด้อทุกคน ถ้าว่าอ่า
哎，没有朋友。
เห็นเขาขายโลหนึ่งแปดสิบพัน
我要路。
อย่าชิบะใส่ที่โลอันนี้นุ่มอบิจะฮองเออเฮ้จะฮอ นี่แล้วให้ให้อีแม่กับอ่า นาซิมก่อน ที่ป้มจะฮอเมื่อนั้นมา
สตรอเบอรี่ไอ้หม้อเดมาจากฮาริ
那么明年都来了。
<laughs> อีแม่บอกว่าสตรอเบอรี่เคยได้ยินซื้อแต่ว่าบ่เคยกิน
那么这个缺缺啥来了？
คือที่อะไรวะอย่าเจ็บสิอ่ะ
คือเนี่ยจะโอ๊ย
โอ้
这个对了。
<laughs> น้องมือเจ้าใช่ไหมล่ะ
我不比我不比咱比说些。
嗯，没咋话，这么样呢？
<laughs> สตรอเบอรี่มันสมอยู่แล้วแต่ว่าตัวใดที่
这我娘是嘛？
啊，今天对面那就对起来。
แดงๆหั่นนะเฮ้ เฮ้ยเลยเมื่อรู้ว่างั้นอยู่เคยแล้วนี่เชนี่
三ด้วย
จะได้
又不进去的。
ให้น้องอมจะฮอลแล้วเนี่ย ให้สตรอเบอรี่จ้ะเซ่
哎，咋的？
ให้อยู่เด้อเทียมเทียม
好像俺是来讲嘛的。
哎，在东咋的太远了？
前面才去我娘，
อืม
咋的？
ชัวร์มั้ย
救命！
มาจากใช่ไหมสิ อื
你讲，
ม
你讲，
นี่กินแต่เช้าๆเลยทุก
你讲，
มาเอา
คนเ
你讲。
จานนะมัน
พราะว่าซื้อมาแล้วเขาจะว่าอยากลองกินเบิ่งแต่ตอนนี้เลยนะ
三。
ที่จริงนี่น่าจะกินตอนสวย <laughs> แต่ว่าเขาจะกินเลย
啊，这边到来要吗？
ไปสู่ขั้นแรก
อือหือสตรอเบอรี่
还个是在是哪？还个东西还个不比这个。
คือมันแพงอยู่แล้วนะทุกคนเราก็บ่ควรซื้อเพราะว่ามันแพง
哎，那那
<laughs> แต่ก็อยากให้อีแม่เขาเจ้าซิมเบิ่งก็เลย
哎，哎不啊不啊，还个俺家嘿，
ก็เลยซื้อมาเนาะเพราะว่าอีแม่เขาบ่เคยกินนะทุกคน
喂，
มิลลี่ พัฒนาอะไร
嗯，哎呀，那这么出来，你这什么呢？不然，你娘，多，有个呃呃呃呃
นี่ น้อง ผมไม่ให้มิลลี่ซิม <laughs> บ่กิน เขาก็ลองมาซิมเบิ่งว่าเขาเจ้าขายให้มันหวานบ่ เพราะว่าเขาไปซื้ออยู่สวนนะบ่ค่อยหวานเนาะซบๆแต่ว่าอันนี้สิลองซิม
钱不钱啊？
啊，这
钱不钱啊？
อืม
那不然全都干嘛都了不？
หวานได้ทุกคนเพราะมันเป็นสีแดง
我妈呢？那那那两个了。
嗯，个谢谢。
啊，这不到还。
把大个讲啊。
啊，没你别不爱，这啥啊？哎，哦
อืม
哦哦，咱们的是大玻璃的。
จะฮอนะ
自己回来也
<laughs> แม่ ยุบจะฮอได้เมื่อไหร่โดจี
嗯。
นี่แม่ฮะก็เคยกินครั้งแรกเลยทุกคน
不对啊。
ประมาณสี่สิบเจ็ดปีแล้วแม่แต่ว่าก็เคยกินครั้งแรกของเรา
不要。
<laughs> ขึ้นมา ขึ้นมา <laughs> นี่ให้เขาเจ้าซิมกันก่อนเนาะทุกคน เพราะว่าเขาก็บ่เคยกินว่าซั่นเคยเห็นขายอยู่ในตลาด
我们自己不能啊。
มาจากซะล่ะ <laughs>
哦，这就得多看人。
เพิ่นแหละ <laughs> อีจูเยอะหยัง
我阿那个呀那个，
有去，
เยอะชื่อหยัง
有去呢。
有钱可以，
<laughs>
也就那，也就那么么的那去了几边呀？
去钱要去钱去钱。
我们好来么子好么啦？
么么么那么那那早的哦面。
哦啦啦啦！
嗯，个个。我们这就陪你老铁。嗯。而且呢，我们希望对面天天能拿去钱当嘛。哎呀，够嘛够呢。
<laughs> คือสตรอเบอรี่นี่เป็นหมากไม้ที่ราคาแพงอยู่ในลาวเลยได้ทุกคน
啊，俺们没这个个钱，我们等你钱。
โลหนึ่งก็ประมาณแปดสิบพันนะ อันนี้กับหนึ่งสิบพันกีบ เราให้เขาเจ้าลองสิบเบิ่งหลายๆคน
看就我要加进来。
<laughs> นี่บรรยากาศตอนเช้าก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนค่ะก็สิได้ตัดอ้อยอยู่นี่ ยังเหลือแต่อีกเดียว อาจจะหมดมื้อนี้ เออ นี่ตอนนี้เราก็สิเริ่มตัดแล้วทุกคนให้น้องไซตัดอ้อย เฮ้ย พี่เหมา นี่ น้องไผ่มีลูกน้อยแล้วก็ให้ตุลีเบิง ลูกน้อยฮ่ามิลลี่มิลลี่ ให้ตุลีเบิงลูกน้อยทุกคน แล้วก็เขาก็สิมาตัดอยู่ แค่มันเถียงนา <laughs>
俺不去了，推人家的嘛，就在这方面不去。主要来那边嘛，没有。
น้องไผ่มาสวนครั้งแรกหลังจากที่เกิดลูกได้ประมาณห้าเดือน <laughs> บ่ว่าเพิ่นยังจื้อได้บ่ เอา <laughs> เฮ้ยเพียเจ๊คาถาเลยเจ๊เจ๊ อืม อันนั้นเจ๊บัดตายอ๋อจะเจ๊มั้ยเหรอ 那是这菜就有来是เจ๊บัดเอา
老板他说，这个有半年后。
<laughs>
我老板嘛有啊呢。
<laughs> ตอนนี้เนาะทุกคนหลังจากที่เราตัดมาตัดแต่เช้าๆตอนนี้คือตัดหมดแล้วสวนอ้อยของเราบ่ใหญ่เนาะทุกคน <laughs> ตัดมือเดียวของหมด คือของคนอื่นเนี่ยตัดสองสามมือพุ่นนะ สี่ห้ามือก็มีแต่ว่าของเราคือ น้อยเดียวเนาะบ่ปลูกหลาย เนื่องจากว่าบ่มีคนตัดแดนะมีแต่อีแม่กับน้องชายเนาะ แล้วก็พ่อเฒ่า ก็เลยว่าต้องได้เฮ็ดน้อยๆ เมื่อยบ่
เมื่อย
สุดยอด <laughs> เมื่อยต้องต้องได้อดทนเอา <laughs> ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเบิ่ง บรรยากาศตอนนี้คือแดดแฮงตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเราก็สิได้พากันไปกินข้าวสวยอีกเทื่อหนึ่งแล้วเนาะทุกคน ตอนเช้านั่นคือกินข้าวเช้า ตอนนี้คือสิไปกินข้าวสวยแล้วก็ หลังจากที่ตัดแล้วผู้จูผู้ชายเขาก็ถ่าเนาะทุกคนถ่าจนกว่าอ่ารถอ้อยสิมาลากอ้อยนี่เนาะบ่ว่าสิได้จักเที่ยวน่าจะบ่ฮอด สองเที่ยว หรือว่าเที่ยวไปนี่แหละทุกคน นี่แม่เขากำลังซิม โอ้แดดจัดเลยทุกคน แดดแห้งแห้ง แห้งเป็นคนที่แบบว่าเขามีเวียกเด็กของเขาได้นะได้สอนนักเรียนได้นะ โดนๆจึงได้มาตัดอ้อยแบบนี้แดดบ่ไหว <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้คือหลังจากที่ตัดอ้อยแล้วแล้วค่ะก็มากินข้าวตอนเที่ยงกันเนาะทุกคน
你咋办呢？
บรรยากาศการกินข้าวตอนเที่ยงก็สิประมาณนี้ เอาอีมากินเถอะแซ่บ
你带吗？
我顶上中别
你带。
คือเก่าเนาะทุกคนนี่คือเราต้องแต่งกินอีก
还个过来嘛？
แต่งกินตอนเช้าเนาะต้องได้แต่งสองคับเพราะว่าตอนสวยนี้เราบ่ได้กลับเฮือนน่ะเราต้องได้แต่งเพื่อ
你说这买那个，嗯，
เพื่อสิกินตอนสวยนี้แล้วก็มากินข้าวสามัคคีกัน
哎呀，听不着。
你。
<laughs>
都几十年钱了都，
蒙古马讲啊。
我才的。
Dau umaninga.
นี่ห่อข้าวของอาคาจะห่อแบบนี้เด้อทุกคน
哎呀，苦干
กินข้าวเจ้า
Ma yiwa
แต่ว่าหนึ่งแบบคือข้าวเหนียวแหละแซ่บเด้อนี่เด้อ
要干，我管，
Omele kuta ma
我管，我的妈！
ma wahula.
อ้าวคุณจะบอกว่า
伢你娘来
อันนี้จะเป็นมะขามกินตอนสวยๆนี่แซ่บ
还不想爱买呢。
งาคุณจ้าล่ะเหรอไม่เหรอ
哎，
你
Zami kulo de tangan pa de tangan.
这样，你 搞 过来嘛，要有去干你先去干。
เอาก็จ่ายเยอะนะ
Kuzuna.
คือเราก็กินข้าวเสร็จแล้วแล้วก็สิกลับบ้านแล้วทุกคนมื้อนี้คือแล้วเช้าเนาะอันนี้คือแล้วเช้าแต่ตอนนี้คือหนึ่งโมงไปแล้วทุกคน <laughs> มื้อนี้คือแล้วเช้าเด้อทุกคนอ่ะปกติจะกลับมาประมาณห้าหกโมงแลงพุ่นแหละแต่ว่ามื้อนี้คือเรากลับเช้ากันเนาะทุกคนเราก็สิเกียมสิกลับบ้านแล้วทุกคนเนาะตรีเฮ้ยแดดฮ้อนฮ้อนทุกคนแล้วก็โอเคคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยววันเสาร์วันอาทิตย์นี้อ่ะบ่ไปไสก็สิเฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆเนาะทุกคนโอเคคลิปนี้สิลาไปก่อนสบายดีบ๊ายบายตุลีบ๊ายบาย